มีลูกค้าทักมาถามเจี๊ยบเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับเคสของผมเส้นเล็กแล้วก็มีความบางค่ะ ถามว่าดัดได้ไหมเจี๊ยบบอกเลยค่ะ ถ้าสภาพผมแข็งแรงนะคะ ดัดได้แล้วก็ได้ลอนสวยด้วยนะคะ เคสนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคสนะคะ ที่ผมลูกค้าเส้นเล็กและบางมากเลยค่ะ และผมของลูกค้าก็จะมีความหยักโศกอยู่นะคะ แต่ว่าเป็นหยักโศกที่ยาวแล้วก็ชี้ พอผมยาวขึ้นมาหน่อยก็ไม่เป็นทรงค่ะลูกค้าก็เลยอยากมาดัดเพื่อเพิ่มเนื้อผมให้ดูหนาขึ้น แล้วก็ให้ลอนชัดเจนขึ้นกว่าเดิมค่ะ หลังจากที่เจี๊ยบเช็คสภาพผมให้กับลูกค้าก่อนที่จะดัดนะคะ เช็คแล้วสภาพผมของลูกค้าผ่าน สามารถที่จะดัดได้เจี๊ยบก็จะพาลูกค้าไปสระผมแล้วก็ปรับสภาพผมก่อนการดัดค่ะ แล้วหลังจากนั้นเจี๊ยบก็จะมาขึ้นทรงแต่งทรงให้ลูกค้าอีกเล็กน้อยนะคะสำหรับเคสนี้คือผมของลูกค้าสั้นมาอยู่แล้วค่ะ ก็ตัดแต่งทรงอีกนิดหน่อยนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็มาเริ่มขั้นตอนของการม้วนดัดค่ะ แกนที่เจี๊ยบเตรียมไว้นะคะสำหรับเคสนี้จะเป็นแกนเบอร์ 1.8 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ค่อยๆลดหลั่นลงมาค่ะ เพราะว่าตรงช่วงท้ายทอยจะมีความสั้นอยู่เล็กน้อยนะคะ น้ำยาที่เจี๊ยบใช้เจี๊ยบก็จะใช้เป็น L'Oreal สูตรอ่อนแอค่ะ ในการม้วนแกนนะคะ หวีให้เรียบค่ะ แล้วก็ดึงให้ตึงม้วนให้แน่นค่ะ ถ้าเราม้วนแกนแน่นนะคะ จะได้เป็นแบบว่าลอนเด้งๆสวยๆเลยนะคะ ถ้าเราม้วนแกนไม่แน่นลอนก็จะได้ไม่เด้งค่ะ หลังจากที่ม้วนแกนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใส่น้ำยาค่ะ ในการใส่น้ำยานะคะ พยายามใส่น้ำยาให้ทั่วๆ แล้วก็ให้ชุ่มๆค่ะ จะได้ลอนหยิกที่เสมอๆกันนะคะ หลังจากที่ใส่น้ำยาเสร็จเรียบร้อยแล้วอะค่ะ เจี๊ยบก็จะใช้หมวกคลุมค่ะ เพื่อให้มีความร้อนทำให้ผมหยิกเร็วยิ่งขึ้นนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ทิ้งเวลาเอาไว้ค่ะ ในการทิ้งเวลาของน้ำยาดัดผมในแต่ละสภาพผมก็จะไม่เท่ากันนะคะ ตรงนี้ก็ให้ค่อยๆเช็คผมให้กับลูกค้าดูนะคะ สำหรับเคสนี้นะคะ หลังจากที่เช็คลอนผมได้แล้วอะค่ะ เจี๊ยบก็จะพาลูกค้ามาล้างน้ำยาดัดออกก่อนนะคะ ด้วยน้ำเปล่าค่ะ ในการที่เราล้างน้ำยาดัดออกก่อนที่เราจะใส่น้ำยาโกกตัวที่2นะคะ ตรงนี้จะช่วยให้ผมของลูกค้ามีความนุ่มค่ะ ผมจะไม่แข็งกระด้างนะคะ ก่อนที่จะใส่น้ำยาโกกหรือน้ำยาล็อกลอนนะคะ เจี๊ยบจะใช้ผ้าซับผมให้หมาดๆหมาดให้มากที่สุดค่ะ เจี๊ยบจะไม่ใช้ความร้อนช่วยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำยาโกกแล้วก็ทิ้งเวลาเอาไว้ 10 นาทีค่ะ พอครบเวลา 10 นาทีก็แกะแกนออกให้ลูกค้าค่ะ แล้วก็พาลูกค้าไปสระแล้วก็ปรับสภาพหลังการดัดนะคะ หลังจากนั้นก็จะมาเซตทรงค่ะ ในทุกๆเคสนะคะ เจี๊ยบจะอธิบายวิธีการเซตทรงให้กับลูกค้าเสมอๆ เพื่อที่จะให้ลูกค้ากลับบ้านไปดูแลเองด้วยตัวเองได้แบบง่ายๆค่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับงานดัดก็คือตัวเซรั่มจับลอนค่ะ ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะให้หวีเกลี่ยให้ทั่วนะคะสำหรับงานดัดเย็นนะคะ หวีได้ตอนเปียกแห้งแล้วห้ามหวีค่ะ ถ้าแห้งแล้วหวีลอนผมจะฟูกระจายไม่สวยค่ะสำหรับเคสนี้นะคะ เจี๊ยบสัมผัสได้เลยค่ะ หลังจากที่ดัดเสร็จแล้วลูกค้านั่งอมยิ้ม ถูกใจในลอนผมมากๆค่ะ แล้วก็ขอขอบพระคุณด้วยนะคะ ลูกค้าได้ส่งรีวิวหลังจากที่ได้ทำไปแล้ว เจี๊ยบขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็ดีใจค่ะที่ลูกค้าถูกใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เจี๊ยบด้วยนะ แล้วไว้คลิปหน้ามาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ